วันนี้เรามีท่าบริหารกล้ามเนื้อแบบง่ายๆสำหรับออฟฟิศซินโดรมมาฝากกันค่ะ ท่าที่หนึ่ง ยืดกล้ามเนื้อคอบริเวณด้านหลัง ให้นำมือประสานกันหลังศีรษะนะคะ แล้วค่อยๆก้มลง ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ท่าที่สองนะคะ ท่ายืดกล้ามเนื้อคอบริเวณด้านข้างที่อยู่ค่อนไปทางด้านหน้าค่ะ เอียงศีรษะไปทางฝั่งตรงข้าม เรากำลังยืดข้างซ้ายอยู่นะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีเช่นกันค่ะ ท่าที่สามค่ะ ท่ายืดกล้ามเนื้อคอบริเวณด้านข้าง แต่ค่อนไปทางด้านหลัง ให้ก้มลงมองรักแร้ฝั่งตรงข้าม และใช้มือจับศีรษะเอียงไปนะคะ ต่อไปท่าที่สี่นะคะ ท่ายืดกล้ามเนื้อแผงอกค่ะ ตั้งมือขึ้นทั้งสองข้าง ให้ต้นแขนขนานกับพื้นนะคะ แบะออก ให้รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อแผงอกค่ะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีเช่นกันนะคะ สำหรับท่าที่ห้านะคะ ท่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณไหล่และสะบักค่ะ อันนี้กำลังทำข้างขวาอยู่นะคะ ใช้มือข้างซ้าย ยืดไปจนรู้สึกตึงบริเวณไหล่และสะบัก ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีเช่นกันค่ะ สุดท้ายค่ะ เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอและบ่าสำหรับผู้ที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะคะ ท่านี้จะเรียกว่าท่าต้านแรงสี่ทิศทางค่ะ โดยจะมีด้านหน้า ด้านข้างซ้าย ข้างขวา และบริเวณด้านหลัง ด้านแรกนะคะ จะทำบริเวณด้านหน้า ใช้มือประสานกันต้านไว้บริเวณหน้าผากนะคะ ให้ศีรษะเราตั้งตรง ทำให้มือของเราไม่สามารถดันไปได้ ค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ละด้านทำประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งค่ะ ต่อไปเป็นด้านขวานะคะ เช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ ข้างซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สุดท้ายค่ะ ด้านหลังนะคะ ใช้มือประสานกันที่ด้านหลัง ให้ศีรษะเราตั้งตรง ไม่สามารถที่จะดันมือไปได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สำหรับท่านใดที่เริ่มมีอาการปวดตึงกล้ามเนื้อคอบ่าจากออฟฟิศซินโดรม สามารถนำท่าบริหารในวันนี้ไปปรับใช้ได้เลยค่ะ คลินิกกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลวิชัยยุทธ ขอขอบคุณค่ะ